ขายบ้านพักตากอากาศสไตล์อเมริกันคอตเทจนะครับเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 61 ตารางวา สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันตพัฒน์จากกันต์สมาร์ทโฮมนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอแม่ออนนะฮะซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถซื้ออยู่ก็ได้นะครับหรือจะซื้อปล่อยเช่าก็ได้นะฮะเนื้อที่เยอะนะครับคุณผู้ชม3 ไร่ 3 งาน 61 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 269 ตารางเมตรนะครับ มีบ้านหลัก 1 หลังนะฮะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆให้คุณผู้ชมด้วย จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับ คืออยู่ท่ามกลางหุบเขานะฮะ อยู่ในโซนของแม่ออนนะครับ ก็จะเห็นวิว 360 องศาเลยนะครับ แล้วก็รอบๆนั้นจะเป็นวิวทุ่งนานะครับ หลังนี้คุณผู้ชมสามารถซื้ออยู่ก็ได้นะครับ หรือจะซื้อปล่อยเช่าก็ดีนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ มีปล่อยเช่ารายวันนะครับ วันละ 15,000 ถึง 25,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงไฮเนี่ยคืนหนึ่งก็ประมาณ 3-4 หมื่นเลยทีเดียวนะครับ รูปร่างที่ดินก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม มีทางเข้าจากด้านหน้านะครับ ซึ่งติดกับถนนสาธารณะนะครับ แล้วก็ เป็นถนนทางเข้าของส่วนตัวนะฮะ อันนี้อยู่ในโฉนดเลยนะครับคุณผู้ชม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะฮะ โฉนดนะครับแล้วนอกเหนือจากตัวบ้านนะครับ พื้นที่เหลือๆตรงจุดด้านหน้าตรงนี้คุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านเพิ่มได้อีกราวๆ 2-3 หลังเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม มีเพื่อนบ้านนะครับถัดมาจากชุมชนไม่ไกลนะฮะแล้วก็ มองออกไปนั้นก็จะเห็นวิวนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงฤดู นะเขาทำนานะครับก็จะเห็นเป็นทุ่งนาทุ่งข้าวเขียวขจีเลยนะครับแล้วก็ช่วงที่ข้าวตั้งท้องนะแถวนี้จะเหลืองอร่ามเป็นสีทองทั้งทุ่งเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวบ้านหลักนะครับก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะอยู่ด้านในสุดนะครับและยังมีตัวบ่อปลานะฮะเป็นบ่อใหญ่ๆนะครับแล้วภายในพื้นที่นะครับก็จะปลูกเป็นพวกต้นสนนะฮะต้นสนพวกนี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อให้ได้บรรยากาศนะครับก็เป็นต้นสนที่นำเข้าจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะแค่เฉพาะตัวต้นสนมูลค่าก็หลายแสนแล้วนะครับซึ่งปลูกไว้เยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชม และสำหรับตัวบ้านนะครับเป็น บ้านที่เขา สร้างมาแบบอย่างดีนะครับคือตัวผนังนั้นจะเป็นผนัง2ชั้นนะครับแล้วก็เสริมด้วยไม้อีกทีนึงครับเพื่อให้ได้ฟิลบรรยากาศของตัวบ้านนะครับคุณผู้ชม สำหรับหลังนี้นะครับมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีตัวโถงใหญ่ๆนะฮะจากพื้นที่ด้านหน้านะครับเราเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะมีจุดที่วางรองเท้าต่างๆนะครับแล้วเราเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นตัวโถงนะฮะโถงก็จะเป็นโถงใหญ่เลยนะครับมีครัวอยู่ฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้1จุดนะครับครัวก็ใช้งานได้ปกตินะฮะน้ำไฟทุกอย่างมีครบหมดนะครับมีแท้งน้ำ ห้องเก็บแท้งน้ำขนาดใหญ่นะครับมีกล้องวงจรปิดนะฮะแล้วก็มีคนดูแลนะครับตลอดเลยนะฮะมีแม่บ้านดูแลทำความสะอาดทุกวันเพราะว่ามีลูกค้าเข้าพักตลอดนะครับคุณผู้ชม เฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้ก็เป็นเกรดดีทั้งนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมฉะนั้นโดยเฉพาะตัวเตียงนะฮะเตียงนี้มีมูลค่าถึง 130,000 บาทเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เป็นจุดโถงกลางนะครับมีเตาผิงให้ด้วยนะครับเป็นเตาผิงไฟฟ้ามีทั้งไฟแล้วก็เสียงนะฮะเขาไม่ได้ใช้เตาผิงจริงนะแต่ว่าเป็นเตาผิงไฟฟ้าที่เหมือนของจริงเลยนะครับจุดเชื่อมต่อจากตัวโถงนะครับออกมาก็จะเป็นระเบียงนะฮะระเบียงตรงนี้เราก็จะมองออกไปเห็นวิวทุ่งนาและวิวภูเขานะครับมีอ่างสำหรับแช่ตัวนะฮะจริงๆแล้วอ่างนี้เนี่ย คุณผู้ชมสามารถขยาย เป็นสระว่ายน้ำนะครับโซนด้านหลังได้นะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าทำเป็นอ่างออนเซ็นเนี่ยจะเหมาะมากเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะใกล้ๆตรงนี้ก็คือตัว น้ำพุร้อนสันกำแพงแล้วนะครับ ข้อดีของโซนนี้นะครับคือจะเป็นบ้านกลุ่มของบ้านพักตากอากาศนะมีหลายๆท่านนะครับที่มาอยู่โซนนี้กันนะครับแล้วก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นแม่กำปองน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับการเดินทางจากในเมืองก็ง่ายนะครับคุณผู้ชม จากตัว สนามบินเชียงใหม่นะครับมาประมาณ1ชั่วโมงนะผมตีว่า1ชั่วโมงนะเพราะว่าจากสนามบินเชียงใหม่มา42กิโลนะครับ บรรยากาศที่เขาทำไว้ก็น่าอยู่เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ดูคุณผู้ชมลองดูนะครับว่าเหมาะกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะเพราะว่าในโซนนี้ถ้าหากคุณผู้ชมมาอยู่แล้วนะครับช่วงค่ำคืนนั้นบรรยากาศนั้นเงียบสงบรวมถึงช่วงกลางวันด้วยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นโซนด้านหลังนะฮะโซนด้านหลังบ้าน ห้องเก็บของด้านข้างอันนั้นเป็นห้องสำหรับเก็บแท้งน้ำนะครับถ้าคุณผู้ชมจะทำบ้านเพิ่มก็สร้างเพิ่มได้นะครับอาจจะเป็นห้องพักเล็กๆต่างๆทำได้หมดเลยนะครับรวมถึงบ้านหลังใหญ่ด้วยนะฮะ ตรงโซนด้านนี้นะครับเป็นโซน ด้านหลังนะครับด้านหลังสุดนะฮะแนวเขตของเราก็จะถึงแนวรั้วตรงนี้นะครับเขาทำเป็นรั้วโปร่งนะครับผู้ชม ข้อดีของรั้วโปร่งคือเวลาเราอยู่แล้วไม่อึดอัดนะฮะอันนี้ก็ แล้วแต่ความชอบเนาะไหนๆเราก็อยู่กับธรรมชาติแล้วนะครับรั้วโปร่งนั้นเหมาะที่สุดนะครับคุณผู้ชม ลักษณะตัวบ่อก็จะเป็นบ่อใหญ่ๆนะครับอันนี้เราเติมน้ำเข้าได้นะให้แบบน้ำปริ่มๆนั้นได้เหมือนกันนะครับหรือคุณผู้ชมจะปรับเป็นสระว่ายน้ำก็ทำได้นะฮะ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้เวลาเราอยู่ในบ้านนะครับอากาศไม่ร้อนนะเพราะว่าเขาสร้างมาอย่างดีเลยนะครับเป็นผนัง2ชั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บเสียงมากๆเลยนะฮะเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆทีมงานเราอยู่ข้างในเนี่ยผมเรียกนี่คือไม่ได้ยินเลยนะฮะ อันนี้เป็นบริเวณที่เป็นระเบียงนะครับอีกฝั่งหนึ่ง สำหรับระเบียงจุดนี้นะครับเป็นระเบียงเชื่อมกับตัวห้องนอนใหญ่นะครับคุณผู้ชม ห้องนอนใหญ่จะเข้ามาจากตัวโถงนะครับแล้วก็เดินทะลุมาทางระเบียงได้นะฮะห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชมเตียงก็จะเป็นเตียงเซตใหญ่ นะฮะไม้ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นไม้แท้นะฮะคุณผู้ชมเป็นไม้แท้เลย นะครับตามการตกแต่งต่างๆพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับก็ เจ้าของได้คัดสรรไว้อย่างดีเลยนะครับ เวลาเราอยู่บนที่นอนอยู่ห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะเห็นวิวนะฮะเขาทำเป็นกระจกบานใหญ่พอสมควรนะครับ ทางฝั่งนี้นะฮะมี ห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำเป็นห้องน้ำใหญ่ๆ อินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะครับมีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้มีอินเทอร์เน็ตไว้บริการนะฮะถ้าคุณผู้ชมซื้อเป็น บ้านพักตากอากาศนะครับนานๆมาทีนึงนะครับก็ปล่อยเช่ารายวันไปนะครับคุณผู้ชม ก็ปล่อยเช่าในทาง Airbnb ได้นะครับ Booking นะฮะซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่นะครับ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนใหญ่สุดนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะ อีก2ห้องนะครับอีก2ห้องนั้นจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับวันก่อนที่มานะครับวันที่มาดูมาถ่ายผมก็ได้ไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนั้นไม่มีภาพโดรนนะคุณผู้ชม ตัวโถงเขาตกแต่งไว้สวยนะผมว่ามีเสน่ห์ดีแล้วก็ไฟที่ใช้ก็เป็นโทน warm ๆหน่อยนะฮะโทนอบอุ่นนะครับยิ่งถ้าหน้าหนาวเนี่ยโซนนี้คือแบบน่าอยู่มากนะคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับเป็นทางเดินไปทางห้องนอนเล็ก2ห้องนะจะว่าเล็กก็ไม่เล็กนะก็ใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งจะมีห้องน้ำใหญ่ตรงนี้1ห้องนะฮะ ของตกแต่งเพียบเลยคุณผู้ชมห้องน้ำเขา อันนี้เป็นห้องนอนชั้นในสุด นะครับ อยู่กันได้สบายนะเขา แล้วก็ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็นบ้านสไตล์นี้เท่าไหร่นะครับนานๆจะมี มาทีหนึ่งนะครับราคาขายนะครับคุณผู้ชม23 ล้านบาทนะฮะ23 ล้านบาทถ้าสนใจก็ มาดูนะครับแล้วก็ลองคุยราคากับเจ้าของได้นะฮะ ห้องนี้ก็จะกว้างขึ้นมาหน่อย นะครับ ในห้องไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชมก็จะมีของพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะประมาณนี้ นะครับแต่ผมชอบเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็ การชูจุดเด่นเสน่ห์ของตัวบ้านออกมาได้อย่างดีเลยนะฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้เนาะไอตัวที่เป็นอีกหลังหนึ่งที่มีแท้งน้ำผมไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูแล้วนะครับ ก็ตัวบ้านก็ประมาณนี้นะฮะส่วนตัวที่ดินก็จะเป็นตัวที่ดินเปล่านะครับรวมถึงก็จะมีสวนอยู่ด้านหลังก็มีอยู่ประมาณนี้นะสนใจนะชมได้ทุกวันนะครับวันนี้ผมต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสนใจติดต่อมาได้นะครับไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ